สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูข้าวผัดไข่ใส่กุ้งค่ะ มื้อนี้กะสิตอกไข่เป็ดลงไปใส่นำข้าวก่อนค่ะ ข้าวนี่เฮาต้องเอาไปแช่ค้างคืนไว้ในตู้เย็นจักคืนหนึ่งค่ะ เวลาเอาไปผัดมันจั่งเป็นเม็ดร่วนๆ แซ่บๆ ค่ะ แล้วข้อยก็ไปค้างกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ตอกไข่ไก่ลงไปจักสามหน่วยค่ะ แล้วก็คนๆๆ กะว่าไข่ไก่จนสุกพู้นละค่ะ จั่งใส่กุ้งลงไปเนาะค่ะ กะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อว่ารสชาติไข่มันจั่งเป็นรสชาติเค็มๆ ปล่อยๆ จักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ผัดกุ้งกับไข่ใส่นำกันให้เรียบร้อย ข้อยก็สิตักกุ้งออกเนาะค่ะ แล้วข้อยก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวกะตอกไข่เป็ดลงไปแล้วก็เฮ็ดให้ข้าวเหลืองๆ ปล่อยๆ จักหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ผัดไปกะโดนเติบค่ะ จนไข่กับข้าวเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ข้อยก็จั่งมาปรุงรสค่ะ ปรุงรสกะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาล ใส่ผงชูรส ใส่รสดี แล้วก็ปิดท้ายด้วยซีอิ๊วดำค่ะ พอแต่ผัดเข้าไปปะลินปิ้นปั๊บ ผัดเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ซิมเบิ่งนัวเรียบร้อยแล้วกะใส่กุ้งลงไป แล้วกะโรยหน้าด้วยผักบั่วค่ะ โรยหน้าด้วยผักบั่วเรียบร้อยแล้วกะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มื้อนี้เมนูข้าวผัดใส่ไข่ใส่กุ้งค่ะ เป็นข้าวผัดสไตล์เด็กน้อยเนาะค่ะ เฮ็ดข้าวผัดเด็กเบิ่งจานใหญ่ๆ ค่ะ จานข้าวเพิ่นก็ได้ เอาจานมาให้เมียกะจานใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูนัวๆ สูตรครัวจิรพรรณค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ